ใจสั่นเวลาเทรดเหรอ
ก็คุม lot size สิ
นอนไม่หลับที่ต้องถือข้ามคืนเหรอ
ก็คุม lot size สิ
ล้างพอร์ตอยู่เป็นประจำเหรอ
ก็คุม lot size สิ
อยากมีกำไรระยะยาวที่ยั่งยืนเหรอ
ก็คุม lot size สิครับ คลิปนี้คือคลิปที่เป็นความหวังของเทรดเดอร์ผู้ยังไม่เคยรู้มาก่อนว่าการเทรด Forex นั้นคุณสามารถที่จะปิดประตูล้างพอร์ตหรือพอร์ตแตกได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากคุณรู้วิธีการที่ผมกำลังจะมาบอกให้ในคลิปนี้กับคอร์สที่มีชื่อว่าคุม lot size เอาไปใช้โคตรง่าย ซึ่งคอร์สนี้ผมจะให้ Excel คุณไปหนึ่งตัว ที่คุณสามารถเอาไปคำนวณ lot size และปิดประตูเจ๊งไปตลอดกาล และที่สำคัญกว่านั้นเจ้า Excel นี้มันจะเป็นตัวเปลี่ยนชะตาชีวิตการเทรดของคุณไปตลอดกาล นับตั้งแต่คุณเริ่มฝึกใช้มัน สนใจติดต่อ Facebook Fanpage อาจารย์แป๋งไทย Forex Elite